BMW Motorrad กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมการเปิดตัวสุดเร้าใจของ BMW R18 รุ่นใหม่ มอเตอร์ไซค์ครุยเซอร์ขนาดใหญ่ที่ถูกขนานนามว่า อสูรเยอรมัน แห่งถนนเส้นตรงรถคันนี้ไม่เพียงแค่เป็นการตอบโต้ต่อ Harley Davidson เท่านั้นแต่ยังเป็นการแสดงถึงพลังทางวิศวกรรมของเยอรมันที่ไม่มีใครเทียบได้ R18 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ขององค์การออกแบบแบบคลาสสิก แต่ถูกยกระดับด้วยเทคโนโลยีและขุมพลังที่แรงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ ดีไซน์สุดคลาสสิกผสานความดิบและหรู เมื่อมองแอร์วบแรก R18 สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกย้อนยุคสไตล์มอเตอร์ไซค์ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แต่เมื่อสังเกตใกล้ๆจะพบรายละเอียดที่ล้ำสมัยและพิถีพิถันทุกจุด ตั้งแต่ถังน้ำมันทรงหยดน้ำโครงท่อเหล็กแบบดั้งเดิมไปจนถึงงานขัดเงาของเครื่องยนต์และท่อไอเสียที่เปล่งประกายราวกับงานศิลปะ BMW ใส่ใจในทุกเส้นสายของรถคันนี้ เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความทรงพลังและสง่า แฮนด์จับแบบกว้างเบาะหนังแท้เย็บมือและบังโคลนหลังทรงโค้งให้ความรู้สึกสบายแต่ยังคงความเท่แบบสายครุยเซอร์แท้แท้ BMW R18 คือการผสมผสานระหว่างความดิบของกล้ามเนื้อกับความหรูหราของดีไซน์ยุโรปในแบบที่ไม่มีคู่แข่งรายใดทำไอ เครื่องยนต์ Boxer หนึ่งพันแปดร้อยสอง ซีซี หัวใจแห่งธงเยอรมัน หัวใจหลักของ R18 สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์ Boxer สองสูบขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสอง ซีซี ที่ให้กำลังมหาศาลกว่า เก้าสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง สามพัน รอบต่อนาทีเสียงคำรามของเครื่องยนต์ Boxer แบบระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมันฟังดูหนักแน่นและดุดัน เหมือนพลังของเครื่องจักรกลที่พร้อมฉีกทุกเส้นทาง BMW ได้ปรับจูนระบบคลัตช์และเกียร์ให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงแรงบิดที่ต่อเนื่อง แม้ในรอบต่ำรถสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง สี่จุดแปด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถครุยเซอร์ขนาดนี้ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Harley Davidson ต้องสั่นสะเทือน เทคโนโลยีทันสมัยที่แฝงในความคลาสสิก แม้จะดูย้อนยุคแต่ BMW R18 สองพันยี่สิบห้า เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล่าสุดระบบขับขี่มีให้เลือก สาม โหมด Rain Roll Rock เพื่อปรับแรงตอบสนองของคันเร่ง และระบบควบคุมการทรงตัวให้เหมาะกับสภาพถนน นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ เอ บี เอส Pro ระบบ Traction Control และ Hill Start Control ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยในทุกสถานการณ์ หน้าปัดเรือนไมล์แบบอนาล็อกดีไซน์ย้อนยุคแต่มีหน้าจอดิจิทัลขนาดเล็กซ่อนอยู่ ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์และเกียร์ปัจจุบันระบบไฟเลดรอบคันให้ความสว่างทันสมัยขณะที่ท่อไอเสียคู่แบบโครเมียมเพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง อาสมรรถนะและศักดิ์ศรีแห่งถนน BMW R18 สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์สำหรับทุกคนแต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อคนที่เข้าใจคำว่า พลังและศักดิ์ศรี อย่างแท้จริงด้วยราคาประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นมาตรฐานและเกินล้านสำหรับรุ่น First Edition หรือรุ่นพิเศษมันคือการแสดงตัวตนของผู้ขับขี่ที่ต้องการความแตกต่าง ในตลาดที่ Harley Davidson ครองมานาน BMW R18 คือการประกาศว่า ยุคใหม่ของครุยเซอร์ได้เริ่มต้นแล้ว มันไม่เพียงแข่งเรื่องแรงม้าแต่แข่งเรื่องอารมณ์ความรู้สึกและความภูมิใจของคนขับ